เออทำไมหน้าเราเป็นอย่างนี้อะเนี่ยเฮ้ยสิวเต็มหน้าเลยจะให้ใครเห็นหน้าเราไม่ได้วันนี้ <laughs> เฮ้ยใครกดกระดิ่งอะเนี่ยโอ้ใครมาอีกแล้วเนี่ยคบหน้าหน่อยแล้วกันอืมอืมใครล่ะเนี่ย
สวัสดีค่ะ คะ
เฮ้ยเสียงไม่เหมือนคนเลยอะเออใครครับ
เอ๊ะ สวัสดีค่ะเป็นไรคะเนี่ย
เออ
เงยหน้าขึ้นมาคุยกันก่อนพอดีมีเรื่องให้ช่วยนะคะ
พอดีว่าหน้าตาผมไม่ค่อยดีอะครับ
เออไม่เป็นไรค่ะเงยหน้าขึ้นมาคุยกันเถอะ
เออทำไงดีอะเนี่ยเออโอเคก็ได้ครับเออโอ้
สวัสดีค่ะ
คุณคุณคือที วี Woman นี่นะ
ใช่แล้วรู้จักกันด้วยเหรอ
อ่าผมรู้จักครับพอดีว่าผมติดตามข่าวของพวกคุณบ่อยมากเลยอะตอนที่คุณกู้โลกอะนะซึ่งว่าหัวของคุณมันจะแบบอู้โอ้ไม่คุณทำท่าอย่างนั้นคือเหมือนท่าในในทีวีเลยครับโอ้ยเหมือนเป๊ะเลย
ขอบคุณค่ะที่ติดตามนะคะ
ครับผมติดตามอยู่แล้วเป็นเอฟ
เออพอดี
ซีเลย
เอ้ยมี เอฟ ซี ด้วยเออขอบคุณค่ะแต่ว่าพอดีตอนนี้เอ่อเรามีเรื่องให้ช่วยนะคะ
เรื่องให้ช่วยเหรอโอ้ยทีวีแมนทีวีวูแมนมีเรื่องให้เราช่วยด้วยเหรอเนี่ย
ใช่ค่ะพอดีมันเป็นเรื่องเอ่อส่วนตัวนิดนึงนะคะ
เรื่องส่วนตัวนิดนึงด้วยเหรอแบบเกี่ยวกับ Skibidi ไหมเพราะผมไม่กล้าสู้ Skibidi นะ
เออไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะ
อีกอย่างผมไม่หล่อด้วยผมสิวเต็มหน้าเลยอะ
เออ เอออืมไม่เป็นไรค่ะเราไม่ซีเรียสพอดีเออเราอยากให้คุณมาเป็นแฟนเราหนึ่งวันได้ไหมคะ
เออเดี๋ยวนะเป็นแฟนเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วทีทีวีไม่รู้จักคำว่าแฟนนั่นเหรอแปลว่าอะไรอ่ะ
รู้จักสิคะแฟนก็แบบว่าเป็นคนที่แบบอืมอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยค่ะ
โอ้ทำไงดีเนี่ยเป็นหุ่นยนต์ซะด้วยเออถ้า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 ผมไม่ตกลงล่ะ
คุณแน่ใจเหรอคะว่าคุณจะไม่ตกลงน่ะ
โอ้จะทำไมทำเสียงงั้นเลยครับเออใจเย็นๆก่อนนะใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน
นี่คุณจะยอมหรือไม่ยอม
เอ้ยเอ้ยตกลงครับตกลงครับผมเป็นแฟนก็ได้ครับเออ
ดีมาก
เอ้ยกอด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 
กอดกอดนะคะ
ครับนั่นนั่นเราเข้าบ้าน
เอ๊ะเราเรียกคุณว่าที่รักได้ใช่ไหมคะ
นั่นเราเข้าบ้านกันดีไหม
เข้าบ้านค่ะ
โอเคครับ
ไปกันขอบคุณนะ
เฮ้ย
ว่าแต่เราเรียกคุณว่าที่รักได้ใช่ไหม
โอ้โหเรียกเรียกเรียกได้เลยครับเรียกได้เลยครับ
อ๋อ
โอ้ย
พอดีก็ไปศึกษามานะคะว่าแบบเวลาคนเป็นแฟนกันเขาจะมีแบบคำพูดแบบว่าเรียกกันอะไรเงี้ยค่ะหวาน
อ๋อก็เดี๋ยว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 เขาเดี๋ยวเขาไปหาอะไรมาให้กินนะเตง
ๆได้เลยขอบคุณนะคะที่รัก
ว่าว่าแต่ว่าแต่ว่าแต่เตงมีชื่อเล่นไหมอะเตง
เอ่อเรียกว่าเรียกว่าผู้หญิงก็ได้ค่ะแต่ว่า
ผู้หญิง
ใช่
นั่นนั่นนั่นใครมาเตง
ใครน่ะ
เหมือนหน้าหน้าเหมือนเตงเลยอะ
รักอยู่ไหม
ฮะไม่นะคุณนอกใจผม
บ้านนี้ไม่อยู่
เอ๊ะ
บ้านแดงก็มีรักผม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 ขอโทษผมขอโทษผมผมผมผิดไปแล้ว
เราไม่ได้นอกใจเลยนะ คุณนอกใจฉันไปแล้วนะคุณก็ไปหาผู้หญิงคนนั้นสิ
ผมได้ได้โปรด ได้โปรดกลับมาคืนดีกับผมเถอะ
นี่มันเรื่องอะไรกันล่ะเนี่ย
ขอร้อง
<laughs> อะไรวะเนี่ย
ผมผมไม่ได้มี
เขาเป็นแฟนเก่าเราเองอะแต่ว่าเขานอกใจเราอืม
แฟนเก่าเหรอ ไอเลวนอกใจผู้หญิงไอเลว
เนี่ยแล้วเราก็มีแฟนใหม่แล้วนะคุณน่ะไม่ควรมายุ่งกับเราแล้ว
ใช่ ฉันหล่อกว่าเยอะเลย
ไอชุดส้มนี่มันเป็นใคร
เอ้ยก็กอดหน่อยครับกอดหน่อยครับ
นี่ ฟนเรา
อ้าเออเดินมาทำร้ายเรา
ทั้งหล่อทั้งรวยแก นี่แกมาทำร้ายแฟนฉันเนี่ย
เออเราเข้าบ้านกันดีกว่าเดินเข้าบ้านกันดีกว่ากลัว
ผมผิดไปแล้วผมผมขอ ไปไปเลยไป
นี่อย่ามายุ่งนะ
ไอ้
อย่ามายุ่งกับแฟนฉันนะไอหัวทีวีเดี๋ยวฉันก็เดี๋ยวฉันก็ปิดทีวีเลย
ไอ้ชุดส้ม
จำไว้ด้วยว่าฉันมีแฟนแล้วไม่ต้องมายุ่งกันอีก
ไอ้ชุดส้ม
ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าถือว่าผมปกป้องคุณสำเร็จไปแล้วเนี่ย
อืมขอบคุณมากๆเลยอ่างั้นเราไปเที่ยวกันดีกว่าไหม
ไปเที่ยวเลยเหรอ
ใช่
เออ
คือเหมือนกับว่า มีร้านเบเกอรี่เปิดใหม่น่ะหรือว่าคาเฟ่ก็ได้
ร้านเบเกอรี่คาเฟ่เหรอโอเคนั้นเดี๋ยวผมพาไปก็ได้ครับโอเค
โอเค
จะขับเองหรือว่าหรือว่าให้ผมขับเหรอให้ให้เขาขับเหรอต้องเรียกเขาใช่ไหม
ขอบคุณนะคะ คือเขาขับรถไม่เป็นน่ะที่รักขับรถไปส่งได้ไหมคะ
อ๋อ อ่านี่เขาให้นะ
เอ้ยขอบคุณค่ะ น่ารักที่สุดเลย
นี่ โอ้ย โอเคไปกันดีกว่าเอ้ยตัวเองเป็นไรเนี่ย
เออหัวทะลุ
ตัวเองเอ้ย
เอ้ย
ตัวเองทำไมตัวเองหมุนอย่างเงี้ยตัวเอง
เออ เออพอดีหัวแบบพอดีตัวสูงกันไปหน่อยอะค่ะ
<laughs>
ขอโทษ
แล้วคาเฟ่ไปทางไหนหรอเขาก็ไม่เคยมาเหมือนกันอ๋อนี่ไง
อ๋อนี่
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ผิดร้าน
อ้าวไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เหมือนจะอยู่แถวนี้นะตัวเอง
เราเราก็ไม่รู้เหมือนกัน
นั่นไงนั่นไงตัวเองก็แบบอยากเที่ยวก็ไม่รู้เลยอ่ะไม่หาข้อมูลอะไรเงี้ย
เรา เอ้าก็เคยได้ยินมา
นี่ที่รักเห็น
ก็นึกว่าที่รักจะรู้ซะอีกนะ
ที่รักเห็นคู่นะเห็นปะเห็นปะเนี่ยเขาคุยกันอยู่เห็นปะ
ไม่เห็น
โคตรโรแมนติกเลย
เขาหวานมากเลยอะ
ไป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 เราแบบไปนั่งหวานกันบ้างดีกว่า
ครับ
ได้เลย
คุณลูกค้าครับ
ฮะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณคุณลูกค้าร้านเพิ่งเปิดเปิดใหม่ครับเชิญครับเชิญครับ
อ๋อ เชิญโอเคครับ
อืมขอบคุณค่ะ
อ่าที่รักอยากกินอะไรที่รักสั่งได้เลยนะตามสบายเลยมีน่าจะมีเมนูเยอะอยู่นะ
อืม มีเมนูอะไรบ้างเหรอคะ
อืมที่ recommend ก็เป็นพวกเอ่อเบเกอรี่คุกคุกกี้สเอ่อช็อกโกแลตครับผม
ผมขอเป็นชีสได้ไหมครับขอชีสสองอัน
อุ้ยคุกกี้ก็น่ากินมีพวกน้ำดื่มอะไรไหมคะ
แต่นี่ร้านเบเกอรี่นะครับไม่ใช่แม็ก
อันนี้ไม่ใช่คาเฟ่หรอกเหรอ
ก็ชีสมันก็เบเกอรี่ไม่ใช่เหรอ
มันมันก็ทำจากนมเหมือนกันผมขอโทษ
เออ
<chuckles>
โอ้เป็นพนักงานใหม่แน่เลยค่ะที่รัก
ผมผมผมเพิ่งมารับช่วงช่วงช่วงต่อผมขอโทษ
เอาเป็นว่าผมเอาเป็นว่าผมขอนมสดสตรอเบอรี่แล้วก็ชีสสองก้อนนะที่เราจะไปนั่งกันดีกว่าค่ะ
เออได้ค่ะได้ค่ะนั่งนั่งก็
นี่ผมจ่ายตังค์ไว้ก่อนนะนี่เราไป
อืม
ได้เลยครับผม
นั่งตรงนี้ดีกว่าที่รักเรานั่งแบบว่าตรงนี้ดีกว่านั่นน่ะอีกข้างนึงนี่เราเรากระโดดเลยเราเราห้าวด้วย
เราเดี๋ยวข้ามเลยอ่ะอ่ะนั่งค่ะนั่งค่ะ
นั่งเลยค่ะอ้าวที่จะไปไม่นั่งเหรอ
ยังพอดีเก้าอี้มันตัวเล็กไปหน่อยอะค่ะก็นั่งได้แค่นี้แหละค่ะ
ถ้านั้นยืนก็ได้ฮะไม่เป็นอะไร
โอเคค่ะ
อืมว่าแต่สั่งอะไรมากินเหรอปกติแบบชอบทำอะไรล่ะ
ปกติเนี่ยชอบกินเค้กแบบว่าเห็นเค้กมันดูน่ากินดีหรือไม่ก็อาจจะแบบกินคัพเค้กอะไรพวกเนี้ยค่ะ
อ๋อแล้วนี่คือสั่งคัพเค้กมาเหรอ
ใช่แล้วแล้วก็นมด้วย
ลวกมือ
อ๋อเออ
อาน้ำร้อนลวกมือ
แล้ว
เมื่อไหร่จะเสร็จคะ
น่าจะเป็นพนักงานใหม่จริงๆแหละ
ขอโทษนะครับผมเอ่อผมผมผมเพิ่งมามาใหม่สักครู่ครับน้ำร้อนลวก
อ๋อน้ำร้อนลวกเลยเหรอคะ
อ่าแล้วทีวีวูแมนอยากถามอะไรผมหรือเปล่าล่ะ
ว่าแต่อืมอืม อยากอยู่ด้วยจังเลยอะ
อยากอยู่ด้วยก็ตอนนี้ก็อยู่กับผมไม่ใช่เหรอ
ก็มาอยู่ด้วยกันเองแล้วก็ไม่มาเที่ยว
ก็คือจะย้ายมาอยู่บ้านผมเหรอ
ใช่แล้ว
โอ้ชิบหายแล้วไงอยู่กับหุ่นยนต์
หรือว่าหรือว่าคุณแอบมีแฟนอยู่แล้ว
ฮะ อ่าไม่เชอรี่แล้วทำไงดีเนี่ยอืม อ่าเอาเป็นว่าถ้าปฏิเสธก็ตายต้องยอมรับไปก่อนเนาะเออเอาเป็นได้ได้อยู่แล้วสบายชิลเลยชิลเลยครับเตง
เอ๊ะคุณดู เอ่อที่รักคุณดูมีพิรุธมากเลยนะ
อ่าได้ยังครับเนี่ย
เสร็จ เอ่อ เสร็จ เสร็จแล้วครับ
โอ้
อ่า
หืม
ของคุณผู้หญิงเป็นคัป คัปเค้กนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่าครับผม
ส่วนของเอ่อ
ทำทำไมไม่เอามาเสิร์ฟอะครับทำไมต้องไปโยนตรงนั้นด้วยครับของผมครับมันคือของผมครับ
อร่อยมากครับ ผมชิม ชิมแล้ว
เฮ้ยใต้คอคุณมีอะไรอะ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วก็ชีสอีก สอง
เฮ้ยคุณคือตัวอะไรกันแน่เนี่ย ที่รักรีบออกไป
ผมคือคน
ที่รักรีบออกจากบ้านนี้ดีกว่า
โอเคค่ะแล้วเราไปกัน
เดี๋ยวจ่ายตังค์ก่อน
ตายแล้ว
ตังค์ผมอะ
ค่ะจ่ายแล้ว
ตายแล้ว
อยู่ไหน?
ได้ออกแล้ว
อ๋อ อยู่นี่ ลืม แม่
ค่ะคุณเป็นพนักใหม่พนักงานใหม่จริงๆนะคะที่รัก
โอเค เออเดี๋ยวเขาจะพาเตงไปโรงหนังนะเตงเคยไปดูหนังเปล่า
ไม่เคยเลยค่ะไอ้โรงหนังคืออะไรคะ
คือเตงหมุนคือเตงหมุนอีกแล้วอะเตง
อ๋อพอดีลมมันแรงอะค่ะพัดปลิวเลยค่ะเลยแบบหมุนตัว
อ๋อ ลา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 
แล้วโรงหนังนี่มันเป็นยังไงอะคะ
โรงหนังมันก็จะมีแบบว่ารู้จักแบบว่าหนังไหมมันจะเป็นแบบก็คือเออคุณก็เหมือนมาจากในหนังอะเอาง่าย
อ๋อเหรออ๋อโอเคค่ะ
ๆไม่ใช่คุณก็เหมือนมาจากในหนังอะอะโอเคไปดูหนังดีกว่าที่รัก
อ่ะเดี๋ยว จอดรถตรงนี้ได้เลยเหรอคะ
จอดได้ครับ
เออโอเคค่ะไปกันค่ะ
ผมจอดบ่อยแล้วครับไปเลยดีกว่าอ่าที่รักไปดูดีกว่า
<chuckles> อุ๊ยวิ่งรอด้วยสิคะ
มามามาพนักงานอยู่ไหนเนี่ยอ้าวพนักงาน
อ่ะ พนักงานหายอ้าวเขาโรงหนังเขาปิดหรือเปล่าคะ
อ้าว ถ้างั้นเราเข้าฟรีดีกว่าไหมเพราะว่าประตูเปิดอยู่
เฮ้ยไม่ได้เลยเหรองั้น
เข้าได้ครับเพราะว่าบางทีคือเขาก็แบบให้เข้าให้เราเข้าฟรีอ่ะ
อ๋อ
โอ้เหมือนวันนี้จะดูหนังฟรีอ่ะเหมือนนี้จะไปดูหนังฟรีนะตัวเอง
มี มีถึงสามห้องเลยเหรอคะ วันนี้ดูเรื่องอะไรดีคะ
ดูเรื่องที่ดีกว่าเอ่อ ที วี Man versus Skibidi Toilet ไง
อุ๊ยทีวีแมนเลยเหรอคะ
ใช่
นี่น่าสนุกจังเลยค่ะ
ไปไปไปอุ้ยคนเต็มโรงเลยอ่ะ
โอ้
นั่งไหนดีนั่งด้านบนไหม
เล่นบอลอะไรก็ได้ค่ะจะได้สนุก
โอเคครับโอ้ยเราปีนขึ้นมาเลย
ปีนเลยเหรอคะเดี๋ยวเดินตามทางก็ได้ค่ะ
ใช่ <laughs> ทำไมแบบเธอมารยาทดีจังเลยอ่ะเฮ้ยนั่นใครอ่ะมีคนเข้ามาด้วย
อ๋อ ไม่ใช่อะโอเคนั่งค่ะ
อืมอันนี้เป็นเอ่อตอนที่ตัวเอกขับรถไปหาเอ่อนี่หรือเปล่าอ่ะป้ามณีอ่ะ
อ๋อ ยังไม่เคยดูเลยอะค่ะ
น่าจะเรื่องนั้นแหละผมจำได้
เออ
หืม
อืม
สนุกเหมือนกันนะคะเนี่ยแล้วก็ได้น้ำจากได้น้ำจากร้านนั้นด้วยอร่อยเหมือนกันค่ะ
อืม ใช่
ฮัลโหล ว่า มีอะไร
ฮะ
ฮะ
ดูหนังอยู่ อะไรของ
เออมีคนคุยในโรง
เออดู ดูดูหนังอยู่
อะไรอะ
หนังด้วยอ่ะ
โอ้
เขาดูเขาดูเสียงดัง
เออ
เธอเรากลับบ้านกันดีกว่าไป
เออ เดี๋ยวถ่ายไปให้ เออรู้แล้ว
ไม่ก็จบแล้วไปกลับบ้านดีกว่า
ใช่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 กลับบ้านดีกว่านี่นี่นี่กระโดดกระโดดข้ามเลยนี่
เราข้ามเลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ย ทำไมอะ
เอ้ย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 นายนายมีเรื่องเหรอ
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะขอโทษ
มีเรื่องเหรอ มีเรื่อง
โดดเหยียบ
ขอโทษค่ะ
เหรอ
ผมท
ขอโทษ
โดดเหยียบผมทำไมอะฮะ?
เดี๋ยวต่อยได้นะเดี๋ยวได้นะต่อยได้นะนี่ดูดูก่อนฉันมากับใคร
นี่คุณ
ตัวอะไรอะตัวอะไร
เค้ก
มีเรื่องเหรอ
ตบ
แฟนแฟนฉันไงแฟนฉันไงไม่มีแฟนนี่นี่ไปเลยนะ
มาคือทีเดิมเลยค่ะ
ผมผมขอโทษ
นี่
ผมขอโทษ ผมไม่ยุ่งแล้ว
โอ้ย
เขาเป็นอะไรของเขาเนาะ
ไปนั้นเรากลับบ้านกันดีกว่าคุณ
เอากลับบ้านกันเถอะค่ะ
เขาขอโทษนะที่วันนี้มันไม่สนุกเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะก็สนุกอยู่นะคะแล้วก็ได้น้ำกินด้วย
โอ้ยจริงเหรอ
ใช่ค่ะ
ไอ้วันนี้แย่จริงๆเลยอ่ะ
มาแล้ว
ไม่สนุกเลย
เออมันแย่เหรอไม่แย่ขนาด
แย่มากเลยอ่ะ
แล้วก็แล้วก็เราแล้วก็เขาเนี่ยรู้จักที่ที่สนุกสนุกด้วยล่ะ
ที่ที่สนุกสนุกเหรอ
ใช่แล้ว
เฮ้ย
อยากไปไหม
ก็ก็ไม่น่าจะมีอะไรให้เสียแล้วอยากไปอ่ะ
เออเข้ามาในหัวฉันสิ
ในหัว
อยู่ในหัวเราเนี่ยแหละ
เออ เอออยากนะ
พร้อมไหมคะ
อ๋อเราทำยังไงบ้างล่ะ
แค่จ้องหน้าเราอะค่ะ
จ้องหน้าเราโอเคฮะ
พร้อมไหมคะ
พร้อม
สาม สองหนึ่ง
อ้า อ้าอ้าที่ไหนอะเนี่ยนี่
ฮ่าฮ่าฮ่า
เธอ
แก
ฮะอะไร
ไม่น่าหลงเข้ามาเลยนะทำไมจะต้องไว้ใจเราขนาดนั้นด้วยล่ะ
อะไรเนี่ยนี่นี่เธอหลอกฉันเหรอเนี่ย
น่าเสีย ใครให้โง่ล่ะ
อะไรเนี่ยมีศพด้วยหมดเลยโอ
ก็ขอ้ให้สนุกกับในหัวของเราแล้วกันนะ
ฉันจะทุบสมองแกให้ตายแล้วฉันออกไปได้โอเค
จะลองสิ
โอเคตรงนี้น่าจะโอเคเหมือนที่ฉันคิดเอาไว้เลยฉันนี่มันฉลาดจริงๆโอ้นี่หัวมีแต่สายไฟแล้วก็มีซากศพเต็มหมดเลยเนี่ยสมองก็ยังขยับอยู่เลยอ่ะนี่มันจะเป็นหน้าตาแฮะเออทุบสักหน่อยแล้วกันนี่ทุบทุบ
เอ้ยนี่
นี่ อ่าฮ่าฮ่ายังไง
ทำไมเนี่ย
ฉันจะทุบหน้าเลยนี่แน่ฮ่าฮ่า
เฮ้ย เอ้ยเจ็บมากเลยนี่ ไม่คิดจะทำอะไรกัน
ฉันจะออกอยู่ที่นี่ไงล่ะเออนี่ไม่รู้อะไรด้วยเนี่ย
นายไม่มีทางออกไปได้หรอก
โอ้อ่าเหมือนฉันจะเจอห้องแบบวงจรหลักของเธอแล้วเนี่ย
ฮะ
อืมเป็นห้องที่ใหญ่มากๆเลยแล้วนี่กดปุ่มได้ด้วยแฮะมันเป็นปุ่มอะไรอ่ะเหมือนจะเป็นปุ่มให้ทำให้ไฟช็อตใช่นะนี่แน่
เอ้ยเอ้ยอย่ากดอะไรเล่นสิ
อันนี้ปุ่มระเบิดเหรอเนี่ยเปล่าไอ้กดกดกดได้หมดเลยแล้วกันอื
เอ้ยก็นายจะทำอะไรเนี่ย
มโอเคเปิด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 นี่เปิดให้หมดเลยเปิดให้หมดเลย แล้วก็ตรงไหนอีกได้บ้างนะ ตรงนี้คืออะไรอ่ะเหมือนแบบเออปุ่มปิดเครื่องถ้าฉันกดปิดเครื่องเธอเธอจะทำยังไงเหรอ
เอ้ยก็อยากกดปิดเครื่องสินายอยากให้ฉันดับไปตลอดกาลเลยหรือไง
โอ้มีห้องสมุดด้วยนะชอบอ่านหนังสือซะด้วยเนี่ยโรคจิตไม่เบาเลยโอ้มีห้องนั่งเล่นด้วยแฮะเฮ้ยฉันอยากรู้ว่าเป็นโรคจิตประเภทไหนเนี่ย
ฉันไม่บอกแกหรอก
แล้ว ทำไมในหัวเธอมีอะไรอย่างนี้ด้วยเนี่ยแปลกใช่ไหมเลยแฮะเออโอเคที่นี่คือ ว้าวฉันรู้แล้วที่นี่คือที่ไหนอืมกลิ่นไม่ค่อยดีแฮะแต่ก็ไม่อืมโอเคดีกว่าของมนุษย์เยอะเลยชึบ อึ๊บ โอเคถึงแล้วโอ้ไม่ใช่สิ่งที่ฉันคิดใช่ไหมเนี่ยโอ้เหมือนฉันจะต้องมากลัวมันขึ้นไปเนี่ยโอ้ยโอเคโอเคอิสรภาพดีแน่เฮ้ยฉันออกมาได้แล้ว
เออเป็นไงสนุกไหม
ไม่สนุกเลยออกจากบ้านฉันไปออกไปฉันเกลียดเธอออกไป
เอ๊ะทำไมอ่ะ โอเคแกล้งเล่นเองอ่ะ
ล็อกประตูเลยฮึไม่ต้องเข้ามาแล้ว
เออที่รักขอโทษออกมาเลยนะ
ฮ่าฮ่าไม่ต้องเข้ามาบ้านฉันอีกห้ามเข้ามาอีกมีศพคนเต็มไปหมดเลย
ที่รัก เขา เขาแค่แกล้งเล่นเอง
น่ากลัวที่สุดเลยอ่ะ
ขอโทษค่ะให้อภัยเขาเถอะนะ
หุ่นยนต์นี่มันน่ากลัวจริงๆเลยฉันจะไม่แบบเป็นแฟนกับหุ่นยนต์อีกแล้วและอีกอย่างนึงฉันก็ไม่เคยชอบเธอเลยเธอก็แค่จะฆ่าฉันเธอก็แค่จะฆ่าฉันไม่อะเธอจะหาที่หลอกฉัน
นี่เธอหลอกฉันเหรอ ไม่ฉันไม่ได้หลอกฉันแค่แกล้งเธอเล่นเองอะ
แน่จริงก็เอาดอกไม้สีแดงมาให้ฉันสิ
ดอกไม้สีแดงเหรอตรงไหนตรงนี้ นี่เอาตรงนี้แล้วกัน อ่ะ
แน่จริงก็เอาดอกไม้สีส้มมาให้ฉันสิ
เอามาให้แล้ว ดอกไม้สีส้มอ่ะอันนี้สีเหลืองอันนี้สีส้มไหมอ่ะหาก่อนไม่มีสีส้มอ่ะ
หาไม่ได้ก็ ก็ก็ไม่ขอคืนดีนะฮ่า
ขอโทษค่ะแบบสำนึกผิดแล้ว
ชี
ขอโทษครับกลับมาขอโทษนะ กลับมา
ที่รักผมอยู่ไหมที่รัก
เนี่ยคนมายุ่งอะไรกับฉันอีกเนี่ย
ผมมาขอคืนดีผมไม่ผมไม่ยุ่งกับคนอื่นแล้วผมมาขอคืนดี
แน่ใจไหมอะสัญญากัน
สัญญามาก
โอเค อย่าให้จับได้อีกนะไม่งั้นครั้งนี้คุณคิดแน่
ๆไม่ทำอีกแล้วไม่ทำอีกแล้วว่าแต่ได้กินคนนั้นไปยังไอ้เสื้อส้มกินไปยัง
ยังไม่ได้กินเลย
โอ้
เราไปเถอะโดนไล่ออกจากบ้านแล้วอ่ะไป
โกหก เฮ
โอ้
เถอะ
้ยไปแล้วอีน่ารำคาญจริงเลยโลกทีวีเนี่ย
ใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้